การวัดขนาดนะครับ เราจะใช้ขนาดเดียวกันกับคลิปวิดีโอแรกนะครับ ซึ่งก็คือชิ้นงานเดียวกันนะครับ เนื่องจากสมาชิกที่จะเข้ารับการทดสอบวัสดุนะครับ มีจำนวนมากนะครับ อาจารย์จึงจำเป็นจะต้องให้บางกลุ่มเท่านั้นนะครับ ที่เข้ารับการทดสอบนะครับ เพื่อลดระยะเวลาในการทดสอบของแต่ละกลุ่มนะครับ ฉะนั้นข้อมูลที่ได้นะครับ จะถูกแชร์กันระหว่าง สาม กลุ่มนะครับ ข้อมูลที่ได้รับจากการทดสอบนะครับ จะเท่ากันทุกกลุ่มนะครับ ยกเว้นขนาดของวัสดุไม้นะครับ ที่แต่ละกลุ่มได้รับมอบหมายไปนะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ หลังจากที่ทดลองเสร็จแล้วนะครับ ชิ้นงานไม้ของเรานะครับ จะเกิดการแตกหักนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ แต่ละกลุ่มอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งลักษณะที่เกิดนะครับ ก็จะเป็นดังรูปที่ขึ้นให้ดูนะครับ ซึ่งเราก็จะนำข้อมูลที่ได้นะครับ ไปใช้ในการคำนวณต่อไปนะครับ
อันนี้จะเป็นค่าที่ได้จากการใช้เวอร์เนียร์วัดขนาดของไม้นะคะ ก็คือ สี่สิบสองจุดสองห้า กับ สี่สิบสองจุดห้า นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะนำสองค่านี้นะคะ ความกว้างและความยาวของไม้เนี่ยมาหา cross sectional area โดยที่เราจะนำตัวความกว้างและความยาวมาคูณกัน แล้วทั้งสองเนี่ยคูณด้วย วงเล็บ หนึ่ง ยกกำลังสอง หารด้วย สิบ ยกกำลังสอง ที่เราต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าเราต้องการจะแปลงหน่วยจากตารางมิลลิเมตร เป็นตารางเซนติเมตรค่ะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น สิบเจ็ดจุดเก้าห้าหกสองห้า ค่ะ ค่า deformation กับค่าโหลดนะคะ เราก็จะดูได้จากไฟล์ที่อาจารย์ส่งมาค่ะ ก็คือจะเป็นอย่างข้างต้นที่ขึ้นรูปเลยค่ะ ก็คือคอลัมน์ที่หนึ่งนะคะ เราจะเอาไปแทนในค่าโหลดค่ะ ส่วนคอลัมน์ที่สามนะคะ เราก็จะเอาไปแทนในค่า deformation ค่ะ หลังจากที่เราได้ค่า deformation มาแล้วนะคะ เราก็จะมาหาค่า strain ค่ะ ค่า strain เราจะหาจากการที่นำค่า deformation เนี่ยมาหารด้วยค่า d หรือความกว้างของไม้นะคะ ก็คือเราก็จะเขียนเท่ากับ ขออภัยค่ะ เท่ากับ แล้วก็ครอบช่องของช่อง deformation แล้วก็กดเครื่องหมายหาร แล้วก็กดช่อง สี่สิบสองจุดห้า เราก็เท่ากับ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เป็นค่าของ strain ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้ เราจะหาค่า stress โดยการใช้ค่า load หารด้วยค่า cross sectional area ก็คือ เราจะเขียนเท่ากับแล้วก็ครอบทั้งหมด แล้วก็กดเครื่องหมายหาร แล้วไปกด cross sectional area ก็จะได้ค่าออกมา ต่อมานะคะ เราก็จะเอาค่า strain กับ stress เนี่ยที่เราคิดคำนวณมาทั้งหมดนะคะ ทุกตัวเนี่ย มาคำมาพอตกราฟเพื่อหาค่า proportional กับค่า yield point แล้วก็ค่า ultimate ค่ะ ก็คือเราจะครอบทั้งหมดแล้วเราก็กดเลือก insert แล้วเราก็จะสร้างกราฟโดยใช้เป็นจุดอันนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะสร้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลากเส้นให้เห็นชัดขึ้น อันนี้เราก็จะขีดเส้นเหลืองไว้แล้วว่า อันนี้คือจุด proportional ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตดู ขั้นตอนนี้เราขออนุญาตใช้โทรศัพท์ถ่ายไว้เพื่อเอาไปเขียนค่านะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น จุด yield point ส่วนอันสุดท้ายของเราก็จะเป็นจุด ultimate ค่ะ แล้วพอ แล้วพอเราได้ค่าของทั้งสามค่ามาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเขียนในช่องนี้ค่ะ